กับรถ Honda Jazz โฉมใหม่นะครับ จอ Android ตรงรุ่น พร้อมชุดบล็อกหน้ากาก ภาพสีสวยสดใสทุกมุมมอง ไม่ว่าจะมองจากด้านข้าง หรือสำหรับคนนั่งแถว2นะครับ ที่มองมุมเสย ภาพไม่เป็นเงาดำ กับระบบ Equalizer 48 ย่านความถี่นะครับ มีวงจรเสียง DSP ลูกค้าติดตั้งพร้อมกล้องบันทึกเหตุการณ์ หน้ารถ โหลดแอปพลิเคชันของกล้องมายังเครื่องเล่นนะครับ มีแอปนะครับผม ภาพสวยคมชัด พร้อมกล้องหลังนะครับ ไม่ต้องติดตั้งกล้องท้ายรถเพิ่มนะครับ มากับกล้องบันทึกเหตุการณ์ เป็นการบันทึกเหตุการณ์ภาพกล้องหน้าและกล้องหลังในเวลาเดียวกันครับ ซื้อชุดเดียวจบ สนใจติดต่อเรานะครับ Autotech CarDesign ตรงกันข้ามปตท.วนารมย์ 0636-499-956 ครับ ยินดีให้บริการ สวัสดีครับ